ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากเพจคลินิกห้องน้ำแล้วก็ช่อง YouTube นะครับหมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการวันนี้นะครับผมจะพามาดู ปัญหาและก็สาเหตุนะครับที่ทำให้ น้ำรั่วซึมสะสมลงไปที่ฝ้าชั้นล่างแล้วก็ห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นนะก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าหลักๆแล้วนะฮะ 99% ปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นเนี่ยเกิดจากการติดตั้งชักโครกนะฮะที่ไม่ถูกต้องตามหลักและก็วิธีการนะเคสนี้ก็เช่นเดียวกันฮะสาเหตุที่ทำให้ห้องน้ำมีกลิ่นเนี่ยเกิดจากระยะท่อน้ำทิ้งนะฮะมันไม่ได้มาตรฐานการติดตั้งที่ 30.5 จะสังเกตเห็นนะครับว่าระยะเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ 28 เซนนะพอ 28 เซนเสร็จเนี่ยช่างโครงการใช้วิธีผ่าสไลด์พื้นลักษณะแบบนี้นะฮะผ่าสไลด์มาข้างหน้านะฮะแล้วก็ปล่อยปูนโล่งๆไม่มีการแต่งปูนนี่แหละนะฮะคือสาเหตุที่ทำให้ห้องน้ำมีกลิ่นแล้วก็ที่สำคัญนอกเหนือจากปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นคือน้ำนะครับมันจะรั่วซึมสะสมผ่าน รอยผ่ารอยสกัดพวกนี้เห็นไหมฮะรอยพื้นปูนรูคอลิ่งท่อพวกนี้การใช้งานทุกวันทุกวันฮะน้ำที่เกิดจากการใช้งานชักโครกมันก็จะซึมสะสมสะสมผ่านรอยผ่ารอยสกัดแล้วก็หยดลงไปที่ฝ้าชั้นล่างทำให้เกิดปัญหาฝ้ามีความชื้นฝ้าพังฝ้าถล่มเสียตังค์ซ่อมฝ้าอะไรอีกมากมายตามมานะโอเคคราวนี้นะฮะสิ่งที่เราจะแก้ไขให้ลูกค้านะฮะก็คืออย่างที่เราเคยทำหลายๆเคสนะฮะว่าเราจะทำในวิธีการที่เราเชี่ยวชาญชำนาญที่สุดคือผ่าสกัดพื้นเพิ่มเติมเพื่อใส่ตัวท่อเยื้องพิเศษขนาด 2.5 เซนตัวนี้เข้าไปนะก็หลักวิธีการทำเราเคยทำหลายๆเคสที่ลงไว้ในวิดีโอนะก็จะต้องทำการผ่าสกัดพื้นเพิ่มนะเพื่ออะไรเพื่อที่จะฝังท่อตัวนี้ ให้มันลงไปที่พื้นแล้วก็ให้ปลายของตัวด้านบนสุดเนี่ยเสมอพื้นกระเบื้องนะเพื่อที่จะให้วางชักโครกได้นะแล้วก็ที่สำคัญคือเราจะต้องทำการ แต่งตัวกันซึมบริเวณที่เราผ่าสกัดตรงที่เราจะฝังท่อลงไปเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำจากภายนอกเนี่ยมันซึมผ่านรอยผ่ารอยสกัดอีกชั้นหนึ่งนะแล้วก็ ข้อดีของท่อตัวนี้นะฮะ อย่างที่บอกคือนอกเหนือจากการแก้ไขระยะให้ได้มาตรฐาน 30.5 แก้ไขตำแหน่งตามระยะที่เราต้องการเพราะหมุนได้360องศานะหมุนหาตำแหน่งที่เราต้องการได้นะจะขยับซ้ายขวาขยับหน้าขยับหลัง เอียงซ้ายเอียงขวาได้360องศาและที่สำคัญคือ น้ำทุกหยดนะครับที่เกิดจากการใช้งานชักโครกนะก่อนอื่นมันก่อนที่เราจะทำแบบนี้มันก็จะไหลซึมผ่านรอยผ่ารอยสกัดพวกนี้แล้วก็หยดลงไปที่ชั้นล่างแต่นะพอเรา ผ่าสกัดฝังท่อเยื้องตัวนี้เข้าไปนะน้ำทุกหยดที่เกิดจากการใช้งานชักโครกแทนที่มันจะไหลผ่านพื้นปูนรอยผ่านรอยสกัดมันก็จะไหลผ่านท่อ UPVC ตรงนี้นะแล้วก็ฉลับลงไปที่ท่อเมน4นิ้วเพราะว่าปลายของตัวเนี้ย มันจะต้องเสียบอยู่เคลียร์ในของท่อ PVC สีฟ้านะจะไม่ได้อยู่ด้านนอกจะอยู่เสียบอยู่ด้านในแล้วก็จะไม่ชนกับท่อจะต้องเสียบลงไปในท่ออย่างน้อยก็ 3-4 เซนนะก็จะจบปัญหาน้ำรั่วซึมผ่านรอยผ่ารอยสกัดและก็ จบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นได้แบบถาวรแน่นอนนะก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะที่เจอปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นน้ำหยดลงฝ้าชั้นล่างนะก็สามารถที่จะนำวิธีการนี้ไปใช้ไปแก้ไขได้แต่อาจจะต้องหาช่างที่มีความรู้มีความชำนาญเฉพาะด้านเฉพาะทางเป็นช่างเข้าดำเนินงาน แก้ไขนะเพราะว่าถ้าช่างไม่มีประสบการณ์ไม่มีความชำนาญก็แก้2ช่าง3ช่างก็เสียตังค์หลายรอบนะก็ท่านใดสนใจบริการนะสามารถติดต่อสอบถามนะที่เพจคลินิกห้องน้ำบายช่างส้วมในตำนานแล้วก็ ช่อง YouTube หมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการนะก็ประมาณนี้นะจบนะครับเคสนี้ห้องน้ำมีกลิ่นน้ำหยดลงไปชั้นล่างจบถาวรแน่นอนนะครับ โอเคนะครับก็หลังจากที่เรารื้อชักโครกมาแล้วก็เรารู้ปัญหาแล้วนะฮะว่าสาเหตุที่ทำให้ห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นเกิดจากอะไรน้ำรั่วซึมลงไปชั้นล่างเกิดจากอะไรคราวนี้เราก็แก้ไขปัญหานะก็อย่างที่บอกคือเราแก้ปัญหาด้วยวิธีการที่เราถนัดเราเชี่ยวชาญแล้วก็เราชำนาญที่สุดคือผ่าสกัดใส่ท่อเยื้องนะให้มันได้ระยะมาตรฐานลักษณะแบบนี้พอผ่าเสร็จหน้างานก็จะเป็นแบบนี้จะสังเกตเห็นนะครับว่าจะมีแค่รูท่อสำหรับให้ตัวปะเกนลงนะแล้วก็ จะเช็คระยะระยะก็จะอยู่ที่30เซนครึ่งถึง31เซนลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นระยะมาตรฐานการติดตั้งนะฮะ30เซนครึ่งถึง31เซนโดยประมาณนะคราวนี้นะฮะข้อดีของท่อเยื้องอย่างที่บอกนอกเหนือจากเราจะให้ได้ระยะ 30.5 แล้วเนี่ยจะเป็นตัวรองรับน้ำนะน้ำทุกหยดนะครับที่เกิดจากการใช้งานชักโครกมันก็จะไหลผ่านตรงบ่าท่อเยื้องตัวนี้นะแล้วก็ฉลับลงไปที่ท่อเมน4นิ้วนะก็จะจบปัญหาน้ำรั่วซึมผ่านรอยผ่ารอยสกัดก่อนหน้าที่เราจะแก้ไขแบบนี้นะน้ำนะจะไม่มีทางที่จะซึมผ่านพื้นปูนไม่มีการซึมรูคอลลิ่งท่อลงไปชั้นล่างได้แน่นอนเพราะว่าเราถูกบังคับด้วยตัวท่อเยื้องแล้วก็ฉลับลงไปท่อเมนนะขั้นตอนต่อไปเราก็จะเป็นการประกอบชักโครกนะก็สิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างการประกอบชักโครกก็อย่างที่บอกหลายๆคลิปคือนี่ตัวแก๊สเกตตัวปะเกณฑ์กันกลิ่นตัวนี้นะมีความสำคัญสำหรับงานติดตั้งชักโครกที่เป็นแบบเดือยเซรามิกลงพื้นนะช่วยอะไรช่วยป้องกันไม่ให้กลิ่นแก๊สเล็ดลอดกระจายออกมาแล้วก็ป้องกันนะไม่ให้น้ำรั่วซึมขอบโถ วิธีการติดตั้งที่ถูกต้องเวลาเราวางโถชักโครกเราจะต้องให้เดือยเซรามิกชักโครกนะคือตรงนี้ นะเดือยเซรามิกชักโครกตัวนี้อยู่ตรง center ท่อ4นิ้วลักษณะแบบนี้นะจะต้องวางให้ตรงไม่ให้ขี่ซ้ายขี่ขวาขี่หน้าขี่หลังนะถ้าขี่ซ้ายขี่ขวาขี่หน้าขี่หลังปัญหาคือน้ำรั่วกดไม่ลงมีกลิ่นนะเพราะฉะนั้นต้องใช้เทคนิคแล้วก็ ประสบการณ์ของช่างแต่ละท่านแล้วว่าจะมีเทคนิคมีวิธีการแบบไหนยังไงที่จะวางให้เดือยเซรามิกตัวนี้ ตรง center ท่อ4นิ้วที่พื้น และก็ไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องกลิ่นแล้วก็รั่วซึมขณะกดใช้งานนะเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาชักโครกเนี่ยไปวางนะแล้วก็เก็บขอบอย่างนั้นก็เป็นอันเสร็จนะก็จบถาวรแน่นอนเคสนี้นะครับขอบคุณครับสวยงามครับ ก็หลังจากที่แก้ไขหน้างานแก้ไขระยะท่อเรียบร้อยแล้วก็ทำการประกอบติดตั้งชักโครกกลับเข้าไปถูกต้องตามหลักวิธีการเรียบร้อยนะก็ก่อนที่เราจะเก็บขอบด้วยปูนยาแนวสิ่งที่เราต้องทำคือทดสอบการใช้งานทดสอบการฝัดนะว่า 1 ฝัดลงปกติหรือไม่นะ2มีน้ำรั่วซึมขอบโถขณะกดใช้งานหรือเปล่านะก็ เป็นระบบ wash down นะก็3ลิตรกับ 4.5 กด 4.5 ลิตรแล้วปล่อย โอเคก็เป็นการทำงานที่เต็มประสิทธิภาพของระบบฝัด รุ่นนี้นะก็ไม่มีรั่วไม่มีซึมก็เรียบร้อยสำหรับงานแก้ไขห้องน้ำมีกลิ่นแล้วก็น้ำรั่วซึมขอบโถนะก็จะเป็นการเก็บขอบต่อไปนะก็เรียบร้อยครับขอบคุณครับสวยงามมากครับ